คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ ก็มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยกว้างที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ถึง สองร้อยสามสิบ เมตรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยค่ะ เป็นที่ดินที่มีเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ ก็มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนสาธารณะเลยนะคะสำหรับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงที่ดินของเราก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็จะมีอีกระยะหนึ่งก็จะเป็นถนนหินคลุกอยู่นะคะ อนาคตนะคะก็มีโครงการที่จะเป็นถนนคอนกรีตเช่นเดียวกันกับบริเวณนี้นะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ รูปแปลงเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะมีรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะ ก็มีด้านหน้าเนี่ยกว้างที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะอยู่ถึง สองร้อยสามสิบ เมตรเลยนะคะ ก็เป็นที่ดินที่มีหน้ากว้างมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับ แปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นที่ไร่นะคะปัจจุบันก็เป็นปลูกเป็นไร่มันนะคะให้เช่าทำเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะเอ่อเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะเป็นหนังสือรับรองเอ่อการทำประโยชน์นะคะหรือนสสามกนะคะสามารถขึ้นเป็นโฉนดคุดแดงได้ด้วยนะคะก็จะเป็นนสสามกคุดเขียวนะคะสามารถที่จะไปยื่นขึ้นเป็นเ, เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จได้นะคะค่ะสำหรับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะก็จุดเริ่มต้นของแปลงนะคะก็จะเริ่มต้นจาก เสาคอนกรีตตรงนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะมีเสาคอนกรีตตรงนี้นะคะแล้วก็เล็งยาวไปถึงยังท้ายแปลงนะคะตามแนวต้นยูคาลิปตัสนะคะก็มีความลึกความยาวเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะมีหน้ากว้างมากๆเลยนะคะหน้าเนี่ยกว้างอยู่ที่ถึงสองร้อยสามสิบเมตรนะคะมีความลึกความยาวอยู่ที่ เก้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะเป็นรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามพื้นที่ของเรานะคะก็จะสูงกว่าระดับถนนสาธารณะด้านหน้าแปลงนะคะก็เป็นที่สูงไม่ต้องมาถมดินเพิ่มนะคะและที่สำคัญนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะก็อยู่ ใกล้กับถนน ทางหลวง แผ่นดินหมายเลขสองสองหกนะคะหรือถนนเพชรมาตุคานะคะ เข้ามาจากถนนเพชรมาตุคานะคะก็เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ ด้านหน้าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะก็จะเห็นรถยนต์วิ่งอยู่นะคะก็จะเป็นถนนสี่เลนนะคะเส้นสองสองหกนะคะเส้นจากโคราชไปอย่างอุบลนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะเข้ามาก็จะถึงด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ค่ะสำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เข้าไป หมู่บ้านนะคะก็เป็นชุมชนขนาดใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านหนองปะโอบนะคะเข้าไปอีก ก็ไม่ไกลนะคะอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านหนองปะโอบด้วยนะคะสำหรับพื้นที่ของเราก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านหนองเต้งนะคะหมู่ที่สามตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะ สำหรับพื้นที่ที่เราจะพามาชมวันนี้ก็เป็นที่ดินแปลงสวยที่อยู่ในเขตของตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะคะก็เป็นที่ดินแปลงนี้เลยนะคะสำหรับถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะก็จะเป็นถนนที่มีความกว้างมากๆเลยนะคะถนนเนี่ยกว้างอยู่ที่หกเมตรเลยนะคะรถยนต์สามารถวิ่งสวนทางเข้าออกได้นะคะก็เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้ๆกับตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติมาเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะอยู่ติดกับชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะ และอยู่ใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนตำบลช้างทองมานี่ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะก็เป็นที่ดินแปลงสวยที่ดินแปลงใหญ่แปลงหนึ่งนะคะที่มีเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ ไร่นะคะของเรานะคะเจ้าของเนี่ยบอกขายยกแปลงนะคะราคาขายยกแปลงที่เจ้าของตั้งมาก็เป็นราคา ยกแปลงไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะคะก็เนื่องจากเป็น ที่ดินแปลงสวยนะคะสามารถที่จะมา ซื้อเก็บเอาไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติได้นะคะจะมาแบ่งขายได้นะคะเนื่องจาก มีด้านหน้าเนี่ยยาว ติดถนนสาธารณะถึง สองร้อยสามสิบ เมตรนะคะจะมาสร้างที่อยู่อาศัยสร้างบ้านสวนได้นะคะหรือจะซื้อไว้เพื่อที่จะมาสร้างเป็นหอพักบ้านเช่าได้นะคะเนื่องจากเป็นที่ดินที่อยู่ระหว่าง ติดกับชุมชนขนาดใหญ่นะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอมาเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรตินะคะก็อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไปก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะแล้วก็ สนามบินท่าอากาศยานนะคะนครราชสีมาเนี่ยก็อยู่ห่างจากแปลงของเราไปก็ประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะก็ทางเข้าของสนามบินเนี่ยก็จะอยู่ห่างแปลงของเราไปก็แค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินที่ ทางเข้าออกสะดวกนะคะแล้วก็เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะเป็นที่ไร่ เป็นที่ไร่ที่มีดินดีนะคะลักษณะดินก็จะเป็นดินร่วนสีดำๆนะคะจะมาซื้อ ไว้เพื่อปลูกพืชผักผลไม้ก็ได้นะคะหรือจะมาปลูกพืชไร่ก็ได้นะคะ ก็เป็นที่ดิน ที่มีดินดีนะคะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอเมือง นครราชสีมานะคะหรือตัวโคราชมาก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะห่างจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ พื้นที่ของเราก็ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ ก็ เป็น ที่ดินแปลงสวยแปลงหนึ่งนะคะที่ใครที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆเส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะอยู่ใกล้กับถนนสี่เลนนะคะก็แปลงนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่อยู่ทางทิศเหนือนะคะด้านหน้าทางทิศเหนือนะคะก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะซึ่งเป็นถนน หินคุกนะคะก็มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะคะถนนก็กว้างหกเมตรเช่นเดียวกันกับถนนคอนกรีตด้านทางด้านทิศใต้นะคะ ค่ะก็ถนนเส้นนี้นะคะก็เป็น เส้นทางที่ชาวบ้านนะคะก็สัญจรตลอดทั้งวันนะคะ ก็เป็นที่ดินที่มีทำเลดีด้วยนะคะแนวเขตชัดเจนค่ะก็จะมี หลักเสานะคะก็อยู่ครบทุกด้านของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของถนนนะคะที่อยู่ภายในแปลงก็จะมีถนนส่วนบุคคลที่สามารถที่จะเข้าไปถึงยังด้านท้ายแปลงได้ด้วยนะคะบริเวณที่เรายืนอยู่นี่นะคะก็จะเป็นถนนดินนะคะที่สามารถที่จะนำรถนะคะเข้าไปถึงยังท้ายแปลงที่ดินของเราได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ไร่นะคะปัจจุบันก็ทำเป็นไร่มันสำปะหลังอยู่ที่สิบสองไร่นะคะเนื้อที่ทั้งหมดมีสิบสี่ไร่นะคะก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังในสิบสองไร่นะคะแล้วถัดมาจากไร่มันก็จะเป็น ที่นาทำเป็นที่นาได้นะคะปัจจุบันก็ ปลูกเป็นอ้อยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสองไร่นะคะมา ทำเป็นที่นาได้นะคะทำเป็นที่ไร่ก็ได้นะคะอยู่ต่ำกว่าระดับถนนก็เล็กน้อยนะคะเอกสารสิทธิ์นะคะก็จะเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะคะหรือนสสามกคุดเขียวนะคะสามารถยื่นจะเป็นคุดแดงได้นะคะเจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะคะก็ราคานี้นะคะค่าโอนก็คนละครึ่งนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะไลน์ของเราก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้า นะคะหรือจะโทรสอบถามโดยตรงได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ